ไปดูอีกหนึ่งประเพณีทางภาคอีสานค่ะ กับบรรยากาศประเพณีบั้งไฟที่ยโสธรนะคะ วันนี้เนี่ยได้ยินแว่วๆจากคุณกัญญารัตน์ว่าโหคึกคักเหมือนกัน บรรยากาศการจุดบั้งไฟบริเวณสวนสาธารณะพญาแถนนะคะ ติดตามสถานการณ์ที่นั่นกับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภจากยโสธรค่ะ คุณกัญญารัตน์เชิญค่ะ
ค่ะคุณธีรเดชคุณวิภาพรคะแม้ว่าปีนี้การจัดงานบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรนะคะจะถูกจำกัดด้วยมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะนั่นก็คือการจำกัดจำนวนคนรวมถึงผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันบั้งไฟนะคะแต่จากการสังเกตการค่ะพบว่าบรรยากาศที่นี่ก็คึกครื้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะค่ายบั้งไฟต่างๆค่ะต่างนำบั้งไฟมารอเข้าร่วมแข่งขันกันอย่างสนุกสนานค่ะ ค่ายบั้งไฟต่างๆนะคะทยอยนำบั้งไฟแสนเข้ามาเตรียมความพร้อมบริเวณฐานจุดบั้งไฟภายในสวนสาธารณะพญาแถนอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรกันตั้งแต่เช้าค่ะเพื่อร่วมการแข่งขันบั้งไฟในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโดยปีนี้ค่ะเป็นปีแรกหลังจากได้ว่างเว้นมานานถึงสองปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ ซึ่งภายในบริเวณฐานจุดบั้งไฟนะคะก็จะมีการติดป้ายประกาศห้ามเข้าและเป็นเขตอันตรายรวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ประจำทุกจุดเพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะก็มีการจำกัดจำนวนคนที่เข้าร่วมภายในงานการตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิบริเวณทางเข้าออกค่ะ โดยนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะก็ให้ข้อมูลค่ะว่าปีนี้จังหวัดพยายามจัดงานให้ยิ่งใหญ่เช่นกับที่ผ่านมานะคะแต่ต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมเพื่อความปลอดภัยและเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรยังเน้นย้ำเรื่องของการพนันบั้งไฟค่ะโดยจังหวัดก็ได้มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยสังเกตการนะคะหากพบการกระทำผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีค่ะ คุณวิภาพรคุณธีรเดชคะให้ชมภาพบรรยากาศขณะนี้ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะบริเวณจุดที่ใกล้ๆกับฐานบั้งไฟค่ะซึ่งก็จะมีทั้งกรรมการนะคะที่นั่งรอใช้กล้องส่องทางไกลนี่แหละค่ะในการวัดนะคะบั้งไฟรวมถึงขณะนี้เองค่ะทางค่ายบั้งไฟนะคะก็กำลังเตรียมนะคะนำบั้งไฟแสนขึ้นที่บริเวณฐานนะคะเพื่อที่จะเตรียมจุดในการแข่งขันค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานจุดบั้งไฟนะคะจังหวัดยโสธรค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณกัญญารัตน์นะคะ